สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักคนในสถานะคนคุยนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำนะ ชาวธาตุน้ำคือชาวราศีมีนกรกฎพิจิกค่ะ เดือนที่แล้วเราไม่ได้ทำดวง สถานะคนคุยเนาะ เดือนนี้เลยเปิดให้ก่อนเลยค่ะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุน้ำก่อนค่ะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเนาะ The Devil อืม ต้องบอกเลยค่ะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่อนข้างที่จะตรึงตาตรึงใจของชาวธาตุน้ำเนาะ อยู่ในช่วงเวลาที่ยังไงก็ได้ขอให้เขาคนนี้ยังอยู่ตรงนี้ ขอที่จะรักษาสถานะความสัมพันธ์ไว้ค่ะ สองดาบ อืม ยังไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจที่แบบจะเปิดตัวกับเขาอะ เพราะอะไร เพราะว่ารอเขาอยู่ณตอนนี้เวลานี้ รอแค่เขาเปิดทางเปิดตัวมาคุณพร้อมที่จะให้โอกาสเขาค่ะ หกเหรียญตามมาด้วยแปดดาบ อ่ะ Page of Pentacles คนคนนี้มีเสน่ห์กับชาวธาตุน้ำมากๆนะคะ บอกเลยว่าตัวคุณเองหลงรักเขาเขาเข้าแล้วอย่างจังเนาะ เป็นการคุยกันแบบถูกอกถูกใจถูกคอค่ะ อืม เหมือนกับว่าเขาตอบโจทย์ชาวธาตุน้ำในหลายๆด้านเนาะ Eight of Cups เป็นคนที่ถูกใจตรงสเปคตรงไทป์ค่ะ ในช่วงเดือนนี้คุณกับเขาอาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์กันนะ อาจจะได้รับเรื่องเซอร์ไพรส์จากเขา อาจจะแบบว่าเขาทำอะไรให้คุณรู้สึกดีรู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจค่ะ The Fool Wheel of Fortune Page of Swords Eight of Swords อืม บอกเลยค่ะว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ วันข้างหน้าจะเป็นยังไงไม่สนค่ะ ตอนนี้ขอแค่มีเขาอยู่ในความสัมพันธ์ ขอแค่ยังได้คุยยังได้ดิวยังได้แบบลุ้นไปเนาะ อืม ก็แค่นี้ก็มีความสุขแล้วสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ คุณพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ เพื่อประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไว้ พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เขาได้เห็นว่าคุณจริงใจกับเขาแค่ไหนอะค่ะ อืม แต่ก็บอกเลยค่ะว่าใจหนึ่งคุณก็กลัวที่จะเสียใจกลัวที่จะผิดหวังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะ แต่ถ้าจะให้ถอนตัวถอนใจตอนนี้ยากแล้วค่ะ เพราะมันเหมือนว่าคุณหลงรักเขาเข้าไปแล้วเนาะ เขาเป็นคนน่ารัก เขาเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ แต่เขาก็เป็นคนที่แบบมีความเป็นอีโก้ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ดูเหมือนเจ้าชู้กุ้มกลิ่มเนาะ ทำให้ชาวธาตุน้ำมีความหวาดระแวงค่ะ อืม ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ มีโอกาสที่จะได้คบกันแบบยาวๆเนาะ แต่ว่าณตอนนี้เวลานี้มันยังไม่ได้ราบรื่น มันยังแบบอยู่ในช่วงเวลาที่เรียนรู้ อยู่ในช่วงเวลาที่คุยเพื่อจะปรับทัศนคติ คุยเพื่อจะดูเอ่อศึกษานิสัยกันนะคะ ว่าจะไปต่อกันได้ไหม อืม ต้องบอกเลยค่ะว่ายังไงแล้วเลือก เลือกที่จะคุยกับเขาคนนี้ เลือกที่จะไปต่อแม้แต่ว่าไม่รู้แหละว่าวันข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้น มันอาจจะผิดหวังก็ได้ แต่ชาวธาตุน้ำก็ขอเลือกเขาคนนี้แหละค่ะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเนาะ ในช่วงเดือนนี้ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ happy ending แล้วก็ เป็นช่วงเวลาที่ลุ้นไปด้วย แล้วก็หวาดระแวงไปด้วยเนาะ กลัวว่าจะไม่สมหวังอะค่ะ แต่ก็ถือว่ามีเกณฑ์ได้คุยกันแบบยาวๆ มีเกณฑ์ได้พัฒนาความสัมพันธ์กันนะคะ โอเคค่ะ ขอดูพลังงานของเขาหน่อย ไพ่ใบแรกค่ะ ขึ้นมาเป็น The Chariot เนาะ สามไม้ The Magician เจ็ดดาบ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีการกลับมาคุยกันใหม่ก็ได้ หรือในหลายๆคนนะคะ ชาวธาตุน้ำ มีการเอ่อกลับมาคุยกับคนรักเก่าหรือเป็นรักรีเทิร์นก็เป็นไปได้ค่ะ แล้วเขาคนนี้เนาะ เขาอาจจะเป็นคนไกล อาจจะมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ คุณกับเขาอาจจะติดต่อกันทางโซเชียลค่ะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะ เขาเป็นคนที่อัธยาศัยดี friendly แล้วก็อืม เป็นคนสองบุคลิกนะ คนคนนี้เป็นคนที่อาจจะแข็งนอกอ่อนในนะคะ ภายนอกเขาอาจจะดูแบบเข้มแข็ง แต่จริงๆแล้วในใจเขาอ่อนไหว เป็นคนแบบ เอ่อ ขี้น้อย ขี้น้อยใจเนาะ คนคนนี้ สามเหรียญค่ะ Eight of เอ่อ Eight of Wands นะคะ ขอโทษค่ะ Justice อืม มีเกณฑ์ที่ดีนะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำ ต้องบอกเลยว่าเขาคนนี้ก็คาดหวังในความสัมพันธ์นี้เช่นกันค่ะ Page of Pentacles The Tower และ Nine of Pentacles โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของเขาก็บอกเลยว่าเขาเป็นคนที่ เอ่อ มุ่งมั่นเนาะ เป็นคนที่ทุ่มเทเวลาให้กับการทำงานนะคะ ถึงจะมีเรื่องความรักแต่เขาไม่ทิ้งงานนะคะ คนคนนี้ ในหลายๆคู่ค่ะ จะเป็นการกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ หรือจะเป็นการเจอกันจากการเดินทางจากการท่องเที่ยวอะค่ะ หรือทางโซเชียลเนาะ ทำให้คุณกับเขาได้เจอกัน ทำให้คุณกับเขาได้ดีลกัน ในตรงนี้เขาอยากจะคุยอยากจะดีลกับคุณแบบยาวๆค่ะ เขาก็เหมือนกับว่าเขาถูกอกถูกใจคุณแหละ คุณตรงสเปคตรงไทป์เขา เขาแบบเรียกอะไร เหมือนในช่วงเนี้ยเขาก็คิดเขาตัดสินใจเนาะ ที่จะดีลกับคุณแบบยาวๆ ที่จะคบคุณแบบจริงจังอะค่ะ อืม ตอนเนี้ย เขามั่นใจแล้วหรอว่าเขาเอ่อโฟกัสที่คุณ แล้วก็เลือกที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณค่ะ ชาวธาตุน้ำ Page of Pentacles ขึ้นมานะคะ ต้องบอกเลยว่ายิ่งคุยกันยิ่งนานวัน เขาก็ยิ่งรู้สึกผูกพันกับคุณ เขายิ่งรู้สึกดีกับคุณนะ เพียงแต่ว่าเขาแค่รวบรวมเวลาที่จะเปิดเผยความรู้สึกที่จะบอกกับคุณค่ะ ชาวธาตุน้ำ ในช่วงเดือนนี้ค่ะ ก็บอกเลยว่าด้วยพลังงานของ The Tower เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเข้ามาบอกรัก เขาอาจจะเข้ามาบอกแบบ ขอที่จะคบดิวเป็นแบบเป็นแฟนกันอย่างเปิดเผยเนาะ เป็นไปได้สูงมากๆค่ะ ด้วยพลังงานนะ อืม ณ ตอนนี้เวลานี้เขามีใจให้คุณแล้วนะคะ สำหรับ เอ่อ คนที่ชาวธาตุน้ำดิวอยู่ด้วย คุยอยู่ด้วยตอนนี้เนาะ เขาเริ่มจะ เอ่อ โฟกัสที่ เอ่อ ในการพัฒนาความสัมพันธ์ โฟกัสที่จะคุยกับชาวธาตุน้ำแบบจริงจัง ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับชาวธาตุน้ำนะคะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาใจตรงกันนะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาจริงจังกับคุณไหม The Moon เขาก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเนาะในตอนแรกที่คบที่คุยนะเขาไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันนะคะเก้าเหรียญเนาะแล้วก็เอ่อห้าดาบมันก็เหมือนกับว่ามีการปรับมีการจูนกันมาพอสมควรค่ะระหว่างคุณกับเขาเนาะมันอาจช่วงแรกๆอาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้คุยกันเท่าไหร่หรือว่าไม่ค่อยมีเวลาที่จะเอ่อพัฒนาความสัมพันธ์กันเนาะ สองดาบเนาะ The Hermit ก็อยู่ในช่วงเวลาที่เขาตัดสินใจนะคะ อืม เขาเป็นคนที่ไม่หวานแหววไม่โรแมนติกนะ อ๋อสองถ้วยขึ้นมาค่ะ คุณเป็นคนที่ถูกสเปคตรงไทยตรงใจเขานะ ในตอนแรกๆเขาก็อาจจะมีหลายๆข้อที่เหมือนกับอยากดูก่อนว่าอ๋อชัวร์ไม่ชัวร์ใช่ไม่ใช่เนาะ แต่พอคุยคุยกันไปแล้วค่ะ ความรู้สึกดีๆของเขาเกิดขึ้นกับคุณแล้วก็ อ๋อเขาเรียกอะไรอะถูกอกถูกใจอะอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อย่างจริงจังค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูเนาะว่าเขาคุยกับใครอีกหรือเปล่านอกจากคุณนะคะ King of Wands นะสองไม้ Page of Wands The World Eight of Swords และ The Emperor ค่ะเอ่อณตอนนี้นาทีนี้นะคะ เขารู้แบบโฟกัสที่ชาวธาตุน้ำคนเดียว แล้วก็รู้สึกมั่นใจอะรู้สึกที่อยากจะเอ่อ อย่างที่มิกาบอกไปแล้วเนอะว่าเขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับชาวธาตุน้ำแบบจริงจังอะค่ะ ตอนนี้เขายังไม่ได้โฟกัสที่คนอื่นเนาะเขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้กับชาวธาตุน้ำอยากจะใช้เวลากับชาวธาตุน้ำนะ อืมเขาเป็นคนที่ถ้าคิดถ้าตัดสินใจอะไรแล้ว เขาจริงจังเขาแบบมั่นใจแล้วเขาจะมุ่งมั่นที่จะทำในสิ่งที่เขาตัดสินใจอะค่ะเขาเป็นคนนี้ก็เป็นคนมีอีโก้นะเขาเป็นคนหัวดื้อหัวรั้นเหมือนกัน แต่เป็นคนที่เป็นที่ปรึกษาให้กับชาวธาตุน้ำได้เนาะแล้วเขาก็เป็นคนมีเสน่ห์ด้วย เขาเป็นคนที่เออเขาเรียกอะไรมันเหมือนกับว่า มีคนเข้าหาเขาเยอะ อืม คนคนนี้นะคะ ค่ะ ก็บอกเลยว่าตอนนี้นาทีนี้ เขาเอ่อคิดตัดสินใจที่จะดิวกับชาวธาตุน้ำแบบจริงจังค่ะ ถามว่าเขาคุยกับใครอีกไหมนะ ตอนนี้เวลานี้เขาเลือกโฟกัสที่ชาวธาตุน้ำค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ The Moon ค่ะ สิบถ้วย Eight of Wands เนาะ แปดถ้วย มันก็เหมือนว่ายังมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่คุณกับเขายังต้องปรับกันอยู่เนาะ แล้วถามว่าคุณยังมั่นใจเขาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม ก็เหมือนกับขอใช้เวลาก่อนนะในตรงนี้ ก็มีความกังวลมีความกลัวเหมือนกันนะคะ กลัวอะไรว่าอะไรอะไรจะไม่เป็นไปอย่างที่คิดเนาะ พลังงานของสองไม้ค่ะ Queen of Wands เนาะ Temperance Page of Pentacles สามดาบ The Tower ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างชาวธาตุน้ำเนาะที่อยู่ในสถานะคนคุยนะคะ ระหว่างคุณกับเขาเหมือนกับว่าการพัฒนาความสัมพันธ์มันก็เป็นไปได้ด้วยดีเนาะด้วยระยะเริ่มต้นนะคะ แต่พอมันเหมือนว่าคุยกันไปสักพักคบกันไปสักพัก ถามว่าจริงจังไหมชัดเจนมั่นคงไหมจริงจังชัดเจนมั่นคงค่ะ แต่ก็มีหลาย ๆ อย่างเหมือนกับว่าคุณกับเขามันต้องปรับกันอยู่อะค่ะ บางทีบางครั้งเนาะนิสัยส่วนตัวที่เขาไม่ชอบให้คุณทำหรือคุณไม่ชอบให้เขาทำเนาะในตรงนี้มันยังต้องปรับกันอยู่มันยังมีพลังงานขึ้นมานะ แต่มันก็เหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วยังไงแล้วพยายามที่จะปรับตัวเข้าหากันนะคะ ปัญหาที่คุณจะเจอระหว่างคุณกับเขาเนาะมันจะเป็นเรื่องของบุคคลที่สามที่เข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์เพราะความมีเสน่ห์ของเขา หรือความมีเสน่ห์ของคุณนะคะต้องอดทนต้องจับมือกันให้มั่นพอต้องแบบมั่นใจกันเชื่อใจกันให้มากพอค่ะ เพื่อจะผ่านปัญหาจุดนี้ไปให้ได้เนาะ ด้วยพลังงานในตรงนี้ค่ะ อีกนัยหนึ่งก็เหมือนกับว่า มีเรื่องที่คุณกับเขาที่จะต้องปรับกันพอสมควรเหมือนกับ ต่างคนต่างมีอีโก้ต่างคนต่างเอาชนะกันในบางเรื่องอะแล้วมันแบบปรับกันไม่ได้มันจะกลายเป็นเรื่องราวที่จะทะเลาะกันไปมากกว่าค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนาะ อืม ขอดูพลังงานของไพ่หน่อยค่ะ เก้าไม้เนาะอุปสรรคปัญหาที่เข้ามาระหว่างคุณกับเขาถามว่าคุณปล่อยมือไหมไม่ค่ะ ก็ยังคงประคับประคองความสัมพันธ์เนาะยังไงแล้วมั่นใจค่ะ ถ้ารักแล้วรักเลยเนาะสำหรับชาวธาตุน้ำไม่ได้เปลี่ยนแปลงไม่ได้เปลี่ยนใจง่ายๆค่ะ Queen of Swords King of Pentacles ความมั่นคงในความรักครั้งนี้เนาะ อืมเจ็ดไม้เข้ามาตอกย้ำนะคะ ว่าจะมีบุคคลอื่นๆเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ทำให้คุณกับเขามีปัญหากันได้เนาะเก้าถ้วยค่ะ แต่ยังไงเราก็บอกเลยว่าคุณยังรักษาสถานะเขาเรียกอะไรแฟนดีเด่นได้ดีอยู่คนรักดีเด่นได้ดีอยู่เนาะคุณ take care ดูแลคนรักเป็นอย่างดีค่ะ King of Swords Queen of Swords ยังอยู่เนาะเป็นพลังงานของไพ่คู่ค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะคุณจะฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาต่างๆ เพื่อความรักครั้งนี้ไปได้ค่ะ เพราะยังไงแล้วพลังงานความมั่นคงของคุณทั้งคู่ยังอยู่เนาะโอเคค่ะสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะ ที่อยู่ในสถานะคนคุยเนาะยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆ ไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วขอให้ความรักความสัมพันธ์ได้พัฒนาจากคนคุยเป็นแฟนกันอย่าง เอ่อเปิดเผยแล้วก็ ขอให้ความรักความสัมพันธ์สมหวังนะคะ แล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ